แล้วไม้เนี่ยคิดว่าอยู่ที่เยอรมันเนี่ย อยากจะกลับมาเล่นเมืองไทยไหมหรือว่าจะพิสูจน์ตัวที่เยอรมันให้ได้ก่อน
เอ่มคือเป้าหมายผมอยากจะเล่นฟุตบอลที่ยุโรปอยู่แล้ว
อืม
คือที่ไทยผมไม่ใช่เป้าหมายอยู่แล้วคือ อาจจะมีอนาคตหลังจากผมแบบประสบความสำเร็จในยุโรปแล้วหรือว่า
อืม
แบบเหมือนแบบช่วงท้ายๆปลายๆอาจจะกลับมาประเทศไทยมาเล่นใช่แต่คือเป้าหมายของผมคือผมอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่เล่นในยุโรปครับ
จะว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ เราอยู่ที่เอาบวก แต่เป็นทีม U19
U23 ครับ
U23
ครับ
อีก step เดียวก็จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้
ใช่ครับ
มองตัวเองยังไงมีโอกาสไหม
ทีม Augsburg เขาชอบช่วยพัฒนาเด็กอยู่แล้วคือดันเด็กจากU23นะครับขึ้นไป ซ้อมกับชุดใหญ่บ้างไปลงทีมบ้างอะไรเงี้ยครับพยายามใส่ชื่อไปใน
อืม อืม
เกมการแข่งขันบ้าง
อืม อืม
ก็คือโอกาสอะมีอยู่แล้วครับเหลือที่ตัวผมเองว่าผมจะทำได้หรือเปล่าแล้วก็จะโชว์ฟอร์มดีจนเข้าตาโค้ชชุดใหญ่ได้หรือไม่
อืมครับผม ถ้าได้เล่นบุนเดสลีกาเลย แมตช์แรก ถ้าได้ลงสนามปุ๊บสิ่งแรกที่เราคิดในใจเลยว่าเราคิดถึงจะคิดถึงอะไร
ไม่รู้เหมือนกันครับผมก็น่าจะดีใจจนแบบ ตื่นเต้นนะครับแบบ
อืม
ก็คงต้องแบบขอบคุณทุกคนพ่อแม่แบบที่ทำให้มาถึงจุดนี้ครับแต่ก็
อืม อืม
ผมก็ยังไม่รู้เพราะจุดนั้นยังไม่มาถึงแต่ก็ถ้ามันมาถึงก็น่าจะประทับใจดีใจมากครับเป็น วันที่น่าจะแบบอยู่ในความทรงจำครับ
อืม งั้นก็เราก็พูดเลยไปอีกหน่อยนึง
ครับ
สมมุติถ้าเกิดได้ลงแล้วนะมันก็เป็นเรื่องที่ง่ายแล้ว
ครับ
แล้วถ้าเกิดยิงประตูแรกในบุนเดสลีกาได้อะ <laughs> เราจะทำยังไง
<laughs> ผมว่า
จะทำท่าดีใจไงหรือจะแบบอะไรยังไง
เอ่ม ผมก็เคยคิดแบบไอ้อะไรจะเป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ signature ของผมดี
เออ
ผมก็ คิดไว้คือมีคนบอกมาด้วยว่า สวัสดีนี่แหละน่าจะเป็นท่าดีใจที
อ่
เข้ากับคนไทยที่สุดแบบ
ื มอืม
ยกมือไหว้สวัสดีเหมือน
อ่าบอกวัฒนธรรมเราไป
ให้ วัฒนธรรมไทยด้วยคือยกมือไหว้สวัสดีน่าจะเป็น signature ของผมได้ครับ
เอาสักสี่ทิศเลยไหมสี่ทางเลยอะใช่ไหม
<laughs> น่าจะ น่าได้อยู่
เออนะเพราะว่าอย่างกีฬาชนิดอื่นอย่างเช่นแบดมินตัน
ครับ
ก็เราไปพอเราไปได้แชมป์โลกหรือได้อะไรโอ้โหพี่เมรัชนกหรือพวกพี่ปอป้อบาสอะไรอาจจะไม่รู้จักนะ
ครับ ครับครับ
พอได้ปุ๊บเนี่ยก็จะไหว้สี่ทิศ
ครับ
เอออันนี้ก็ เตรียมไว้แล้วกันแล้วจะได้ดูนะครับ
ครับ
ไม่มีถกเสื้อนะถกเสื้อเขียนอะไรโดนไหมโดนใบเหลืองไหมหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ โดนดีครับโดน
อ๋ออันนี้โดนใบเหลืองอันนี้อย่าเสียใบเหลืองแบบอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมนะ
<laughs> ครับครับ
ตอนนี้ก็ อีกเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ขอเชิญคุณวศินภักดิ์ ถนอมวงศ์
ปีนี้เป็นปีที่ทีมชาติไทยไม่ว่าชุดเล็กชุดใหญ่
อืม
จะมีทัวร์นาเมนต์มากมายเข้ามาอย่างน้อยมี
ครับ
4-5 ทัวร์
ครับ
ทั้ง AFF นะครับปี 2002 นะจริงๆก็คือ
อืม
AFF เนี่ยเราแข่งจบเนี่ยแต่ปลายปีมีอีกนะเดี๋ยวแฟนๆจะงงเพราะว่าเราถูกเลื่อนมาจากปี
ครับ
2020 นะครับ
ครับ
ปีนี้เลยมาแล้วก็มี U23 2 ทัวร์
อืม
ชิงแชมป์อาเซียนชิงแชมป์เอเชีย
ครับ
มีทีมชาติชุดมีซีเกม
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มีทีมชาติชุดใหญ่ที่ เอเชียนครับ
อือฮึอือ
อยากติดชุดไหนอ่ะ
<laughs> ผมก็ ชุดไหนก็ได้ครับคือผมไม่ได้เกี่ยงเลยครับก็คือแล้วแต่ผลงานผมด้วยคือผมก็ให้เกียรติทางโค้ชครับที่เลือกคือโค้ชเขาต้องเลือกนักเตะที่
อืม
ดีที่สุดอยู่แล้วผมก็จะพยายามโชว์ฟอร์มกับทีม Augsburg ให้ได้แล้วก็ให้โค้ชเลือกตามฟอร์มครับคือผมไม่ได้แบบซีเรียสว่าผมต้องชุดไหนคือ
อืม อืม
ผมอยากจะช่วยทีมชาติแล้วก็ ให้มีผลงานทีมชาติครับ
จริงๆน้องก็พอตอนที่เล่น U19 อ่ะผมก็เคยดูนะ ก็กำลังมองว่าโอ้อันนี้ทรงบอลมันเป็นบอลยุโรปเพราะว่าการครอบครองบอลหรือการเคลื่อนที่ที่ดูในเทปหรือดูในอะไรก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ น้องไม้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่แบบว่าเจิดจรัสในชุดU19ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าเกิดเรา ชิงแชมป์อาเซียนนะครับหรือว่าชิงแชมป์เอเชียเนี่ยถ้าได้น้องไม้มาช่วยเนี่ย ทีมชาติไทยก็จะได้อะไรที่มันแบบวูบวาบมากเลย และอีกอันหนึ่งก็คือดีกรีที่เขาอยู่ที่เยอรมันเนี่ย ถึงแม้ว่าตอนเขาเรียกว่าอะไรดีแบบว่ายังไม่ได้ขึ้นชุดใหญ่ 100% แต่ก็ถือว่าเจิดจรัสใน ตอนที่ช่วงที่ยังไม่ติดโควิด ก็เห็นนำเป็นดาวซันโวของทีมอยู่ใช่ไหมตอนที่ครับ
ใช่ครับ ดาวของทีมใช่ครับ
ก็ค่อนข้างยิงได้เยอะนะครับ น้องไม้ก็เลยเป็นชื่อต้นๆเบอร์ต้นๆแล้วกันที่แฟนบอลชาวไทยก็อยากจะเห็นเขากลับมาติดทีมชาตินะครับ ผมก็ คาดหวังว่าน่าจะเป็นไปได้ครับท้ายที่สุดแล้วครับไม้ก่อนกลับ เยอรมัน
อืม
มีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนบอลชาวไทยที่เชียร์ไม้อยู่นะครับเชิญครับ
ผมก็ขอบคุณครับแฟนบอลทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจผมครับผมก็ ถ้าผมได้รับโอกาสรับใช้ชาติผมก็จะทำเต็มที่ครับแล้วก็หวังว่าจะทำผลงานดีๆแล้วก็นำ รางวัลกลับมาฝากแฟนบอลไทยให้ได้ครับ
นะครับก็คือน้องไม้ก็ต้องกลับไปอีก2วันนะ
ใช่ครับ
ก็โชคดียังได้เจอกันอยู่ครับ เดี๋ยวกลัวเป็นน้องไม้ตัวปลอมครับพูดภาษาเยอรมันบอกกับแฟนบอล
Ich wollte einfach bedanken. Ich werde einfach alles geben und ja,
ครับผมอันนี้ครับน้องไม้อชิตพล คีรีรมย์ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับก่อนที่จะจากไปนะครับอย่าลืมนะครับกด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ช่องบอลไทยใครว่าหมูพูดถูกไหมบอลไทยใครว่าหมู
บอลไทยใครว่าหมู
ครับ
ได้
มันจะพันลิ้นหน่อยเด็กนอกก็จะพูดนะครับเข้าไปกด
<laughs>
Subscribe ครับตอนนี้เราทะยานสู่10,000 sub แล้วนะครับก็ขอบคุณแฟนๆที่เข้ามาแล้วก็ผมจะคอยอัปเดต นะครับผลงานของน้องๆที่อยู่ในต่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นเทปแรกที่อัปเดตน้องที่อยู่ในเยอรมันก่อนเดี๋ยวจะมีเจ้า2ตัวยุ่งนะครับเจ้าเกมกับเจ้าการนะครับที่เล่นอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตกับฮอฟเฟนไฮม์ใช่ไหมโอ้นี่ปวดมากมาที่บ้านนี่ปวดมากเลยนะครับอันนี้ยังออกเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ครับก็ซิบนิดนึงอยู่ที่นู่นมีสาวๆไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีชัวร์นะ
ชัวร์
ชัวร์เอาละครับแฟนๆนะครับเดี๋ยวผมจะลง IG ของน้องเขาไว้นะครับ Facebook เล่นมาที่เยอรมัน
ไม่เล่นนะผมเล่นแค่ IG ครับ
IG ได้เดี๋ยวเราจะลง IG น้องเขาไว้นะครับเข้าไปติดตามน้องกันนะครับ อย่าลืมนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆที่ทางช่องบอลไทยไข่หมูลงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ โอเคครับวันนี้เราก็มาส่งน้องไม้ก
เยอรมันครับ
ลับเยอรมันนะครับผมเพราะว่าวันนี้ไฟออกดึกนิดนึงนะครับแล้วก็วันนี้ไปลงที่ไหนเอ่ยแฟรงก์เฟิร์ตหรือลงที่
มิวนิกครับ
มิวนิกเลยนะก็ ไหนๆก็คุยไปเรียบร้อยแล้วก็เลยถือโอกาสได้มาส่งน้องกลับ ไปยังที่ที่น้องควรจะต้องอยู่เพื่อไปกอบชื่อเสียงทั้งหมดให้กับประเทศไทยนะครับมีอะไรอยากจะฝากแฟนบอลไหมครับผม
ก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนครับที่ติดตามนะครับให้กำลังใจผมก็จะทำเต็มที่ครับ
ครับแล้วก็มีโอกาสจะกลับมาเล่นU23รอบชิงแชมป์เลยไหม รอบที่ไปเล่นที่อุซเบย์
ครับ มีครับก็คือผมหวังว่าจะหายเจ็บทันแล้วก็สามารถโชว์ฟอร์มดีกับทีมได้แล้วก็มีชื่อติดในชุดนี้ครับ
แต่ AFF ที่เดือนกุมภาพันธ์นี้ไม่น่าทัน
อาจจะยังไม่น่า
นะเพราะว่าอาการบาดเจ็บก็ยังไม่เต็มร้อยหาย 100% นะครับก็พวกเราก็มาให้กำลังใจน้องครับก็เป็นอีกหนึ่งความหวังที่เราจะ หวังว่าจะช่วยเป็นผลผลิตให้ทีมชาติไทยนะครับ มีนักเตะดีๆที่เล่นอยู่ต่างประเทศเข้ามาอย่างรุ่นพี่เนี่ยอย่างที่เราเห็นใน AFF ก็คือคนที่กลับมาจากเมืองนอกเนี่ยโอ้โหเข้ามาช่วยทีมชาติไทยได้เยอะอย่างพี่เจที่เราชอบหรือพี่อุ้มพี่ตองอะไรก็แล้วแต่นะครับน้องไม้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่เราหวังว่า จะขึ้นไปเล่นที่บุนเดสลีกานะครับ เขาบอกกับเราแล้วในคลิปตอนต้นแล้วนะครับว่าถ้าเขายิงได้เขาจะทำอะไร
ไหว้ครับ
ไหว้นะไหว้สี่ทิศเลยนะอาจจำไว้นะน้องไม้ยิงได้เมื่อไหร่นะครับในบุนเดสลีกาเขาจะไหว้สี่ทิศและเราเป็นเจ้าแรกนะครับที่คุยเรื่องนี้กับเขานะครับ ส่งน้องแค่นี้ครับให้น้องเดินทางปลอดภัยแล้วเดี๋ยวไปถึงนั่นแล้วเดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตข่าวสารกันนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ